วันนี้เราก็จะมารีวิว เตาตีมีดนะครับ ก่อนการจัดส่งอีกหนึ่งเตานะครับ เตาก็จะประกอบไปด้วย ตั้ง support รอง รองชิ้นงานนะครับ แล้วก็ หัว burner ก็จะมี นมหนูนะครับ ที่สามารถหมุนน็อตมีเกลียวนะครับ ถอดเปลี่ยน service ได้นะครับ สาย สาม เมตรนะครับที่ให้ไป พร้อมหัว pressure gauge valve อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ไปครบชุดแบบนี้ สามารถเอาไปต่อแล้วใช้งานได้เลยนะครับ เราจะมาทำการ test กันนะครับ ก่อนการจัดส่งนะครับผม นี่นะครับ เปลวสีฟ้าเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้แรงก็เพิ่ม แรงดันขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจชุดนี้นะครับ ทั้งชุดนี้ก็ราคา เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน บาท ขอบคุณครับ